รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้าเพื่อคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะจ๊ะพบกันเช่นเคยทุกๆวันอาทิตย์แบบนี้เวลาบ่ายสามโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งทางทบห้า เอช ดี วันกดหมายเลขหนึ่งกับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดในสามโลกนะจ๊ะวันนี้ผมพาทุกคนมาจิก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 กันที่ตลาดต้นไม้ไก่คู่ดูโอชิเข้มมณฑลสุดหล่อมาทั้งทีเราจะต้องแปลงร่างเป็นไก่เพื่อจะบินไปหาต้นไม้สวยงามให้ทุกคนได้จิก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 กันอย่างแน่นอนอ่ะได้การบินไปหาต้นไม้สวยงามไปดีกว่าสะระแหน่เต็มเลยอุ้ยไม่ใช่สะระแหน่หอมจังเลยน่ากิน
อ้าว รูปรอเก็บไว้
ป้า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 กินไม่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 กินอะไรเลย
มันหอมดีนะ
อุ้ยหอม
แล้วแล้วชิมไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
อุ้ยอร่อยอุ้ยเราชิมนิดเดียวเอง <laughs> แล้วลุงเป็นใครมายุ่งกับผมเนี่ยผมจะมาหาผักกิน
<laughs> เป็นคนดูแลที่นี่แหละครับ
แหมเป็นแค่คนดูแลจะมายุ่งอะไรกับผมเนี่ยลุงก็ไปซื้อของที่อื่นไปรดน้ำต้นไม้ไปทำอะไรกันไปไม่ต้องมายุ่งกับผมหรอก
ลุงเป็นเจ้าของตลาด
นั่นไงบอกแล้วว่าเป็นเจ้าของตลาดสง่าราศีจับเอ้ยเสื้อก็สวยคุณอาจ๋าแต่ทีนี้ผมเห็นว่าที่เนี่ยมีต้นไม้หลากหลายประเภทแต่ส่วนใหญ่นะไม่ค่อยเห็นต้นไม้พืชผักสวนครัวในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นต้นไม้แบบนี้คุณอา
ต้นไม้สวนครัวเนี่ยมันเป็นพืชที่พี่น้องทุกคนมาสามารถที่จะเอากลับไปเลี้ยงในบ้านได้ทานได้อย่างที่น้องทานไปเมื่อกี้เนี้ย
เมื่อกี้กินไปคือปลอดภัยชัวร์
ปลอดภัยชัวร์
เมื่อกี้กี่บาท
<laughs> ต้นละสิบบาท
ต้นเบลเลอร์เบลล่าสิบบาทเอง
สิบบาท
ซึ่งทำไมขายถูกจัง
คือในส่วนที่เกษตรกรขายได้ถูกอย่างนี้เพราะว่าของเราเนี่ยให้เช่าพื้นที่แค่ตารางเมตรละแปดสิบสตางค์ต่อวัน
โอ้โหทำไมมันถูกขนาดนี้แล้วถูกขนาดนี้ก็เจ๊งอะสิ
เราทำตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าขาดทุนของเราคือกำไรของผู้ประกอบการเขาอยู่ได้ต่อไปเราก็จะอยู่ได้
เหรอคุณอาพูดจะขนาดนี้แล้วเข้มน้อยกอยใจอยากจะแปลงร่างเป็นไก่คู่บินไปตามหาต้นไม้คุณอาพาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยเราบินไปด้วยกัน
ก็ต้องบินสิคุณอาเพราะเราเป็นไก่คู่คุณอาบินนำเลย โอ้โหแพงพวยสุดที่รักมีตั้งหลายสีสีแดงก็มีสีชมพูก็มีสีออกม่วงก็สวยดี
เข้มเข้ม
ครับผม
อาอามีบางอย่างที่อยากจะบอกของเราเนี่ยเป็นตลาดไดทรูต้นไม้ดูโน่นดิมีรถมาจอด
อุ้ย ไหน อุ้ย
เขากำลังเนี่ยวนเข้ามาเพื่อรับสินค้าจากการที่เขาเข้ามาโทรมาสั่งแล้วเขาก็แวะมารับได้เลย
ไดทูก็คือขับรถมาแล้วก็มาจอดแล้วก็รับต้นไม้กลับบ้านนี่เลย
ได้เลย
อุ้ยคุณอาดีจังเลย
แนวคิดอันนี้เพื่อเป็นการที่จะตอบสนองเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะว่าต้องการให้เกิดให้มันมี social distancing ขึ้นมาไม่ต้องไปสัมผัสกันมาก จากคอนเซปต์เดิมที่เราจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์อยู่แล้ว ทีนี้เรามาสร้างการรับรู้โดยจัดพื้นที่เนี่ยแบ่งเป็นสี่โซน คือโซนที่หนึ่งเนี่ยเป็นโซนไม้ล้อม ต่อมาก็เป็นโซนไม้ดอกไม้ประดับ และโซนต่อไปก็คือจะเป็นโซน walking street โซนที่สี่ก็จะเป็นโซนท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
เรียกได้ว่าเป็น one stop service มาที่เดียวจบครบเลยแต่ว่า ยังเดินไม่ครบเลยคุณอาผมอยากจะพาให้ทุกคนได้ดูความสวยงามของต้นไม้ที่นี่อีก
เดี๋ยวจะแนะนำให้คุณลูกสาวเป็นไกด์พานำเที่ยวนะครับ ลูกสาวอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรียกมาเลย
อ๋อเหรอลูกสาวอยู่ตรงนี้ <laughs> งั้นขอบคุณคุณอาก่อนนะครับผม โอ๊ยเจอแล้ว เขาบอกว่ายืนสวยที่สุดอยู่ในดงเฟิร์น ต้องคนนี้อย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะ
อุ้ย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 เป็นลูกสาวของคุณอาใช่ไหมฮะอ๋อคุณพ่อบอกว่าอุ้ย
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณอาบอกว่าน้องสวยๆยืนอยู่ที่ดงเฟิร์นเป็นนางฟ้าประจำที่นี่ <laughs> น้องชื่อ
ไม่ค่ะ
<laughs> ชื่อน้องไม้ชื่อเพราะจังเลย <laughs> งั้นเอางี้ให้น้องไม้พาไปเดินดูหน่อยว่าแต่ละโซนเป็นยังไงบ้าง
งั้นตามไมค์มาเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> ต้องบินไหมเป็นไก่คู่
ก็ได้ค่ะ
เหรอตั้งปีกรอแล้วนะ
<laughs> ไปค่ะ
ตรงไหนดี
ทางนู้นค่ะ
ไปเลย ข้างหลังมันเหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยสวยงามมากเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นโซนไม้ล้อมมีแต่ไม้ใหญ่ทางนั้นเลยค่ะ
หูย อันนี้คือต้นอะไรน้องไม้จ๋า
ต้นสน
ต้นสนต้นสนแบบว่าเหมือนอยู่ต่างประเทศเหมือนอยู่ยุโรปเลยเนาะเห็นใหญ่โตขนาดนี้พื้นที่เยอะไหม
ใช่ค่ะ เฉพาะไม้ล้อมก็ประมาณ ร้อยห้าสิบไร่
ร้อยห้าสิบไร่เพราะมันต้นใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และที่เหลือก็จะเป็นโซนอื่นเหรอ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นโซนอื่นอีกสามโซนที่เหลือ
เหรอ <laughs> ตายแล้วดีจังเลยวันนี้เราเปิดด้วยไม้ล้อมเปิดด้วยความใหญ่ก่อนกับโซนแรกของเราก็คือโซนไม้ล้อม อยากไปดูโซนอื่นว่ามีอะไรอีก
<laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวไมค์พาไป มาถึงโซนที่สองนะคะ
โซนอะไรจ๊ะตัวเอง
เป็นโซนไม้ดอกไม้ประดับ
แล้วไม้ดอก
ค่ะ
ไม้ประดับเนี่ยมันมีประเภทไหนบ้างยี่ห้ออะไรบ้าง <laughs> ยี่ห้อ
ยี่ห้อ
ไม่แต่เขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์ประเภทนะ
ใช่ค่ะ
แหมอะไรก็เรียกว่ายี่ห้อเลย
ก็ดอกเด่นๆดาวเรือง มีกุหลาบ
โอ้ใช่เออ
มีมะลิอ่าบานชื่น
เอาแล้วอย่างไม้ประดับอย่างเช่นอะไรบ้าง
ไม้ประดับก็พวกไม้ฟอกอากาศก็มีอ่าแล้ว
อุ้ยเหรอ ไม้ฟอกอากาศคืออะไรอะ
ก็ช่วยทำให้อากาศในบ้านมันบริสุทธิ์
ไม้มงคลล่ะที่ทุกคนเขาอยากจะได้เอาไปปลูกที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลมีบ้างไหม
มีค่ะ
อย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่นอ่าวาสนาเงินหมุน
อุ้ยเออชื่อดี
บันไดเศรษฐี กวักเงินกวักทอง
เอ้ย
ก็
เนี่ยแสดงว่ามาที่นี่ครบเลยดอกดอกไม้ก็สวย
ครบ
และแล้วเราก็มาอยู่กันที่อีกหนึ่งร้าน
ค่ะ เป็นร้านแคนตัสค่ะ
แคคตัสก็คือ
กระบองเพชร
กระบองเพชร
อุ้ยพี่จงอยู่พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าของร้านมาแนะนำให้ฟัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยกราบสวัสดีเจ้าของร้านสบายดีไหมครับพี่ขอให้มีความสุขความเจริญคิดใจขอให้สมความปรารถนานะครับพี่ไปทำบุญมาเหรอ
สวัสดีครับ โอ้ไป ลุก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 
เอาเหรอนี่เจ้าของร้านเนาะ
ลุกลุก
ใช่ค่ะ
พี่จงจ๋า
ครับ
ที่นี่ต้นไม้เนี่ยเอามาจากไหนทำไมมันเยอะขนาดนี้
โอเคต้นไม้เราก็มีอ่าเพาะเองด้วย
อืม
มีอ่าซื้อจากของคนไทยเองด้วยที่เขาเพาะกันเอง
เหรอ
และมีนำเข้าจากจีน
อุ้ย
จากยุโรปจากญี่ปุ่นจากไต้หวัน
ไหนถูกสุดคือไหนพี่อยากรู้
ถูกสุดเป็นพวกหัวสีอ่ะ
หัวสีก็คือ
อยู่ตรงข้างหน้านู่น
อ๋อฝั่งนู้น
ใช
นี่
่
ฝั่งนู้นใช่ไหม
เป็นดอกสีสี
ใช่แพงสุดมีแสนหนึ่ง
ฮะ
ครับ
กระบองเพชรราคาเป็นแสนได้เหรอ พี่เอาไปซื้อเมียดีกว่าไหมเอาไปผ่อนเมียได้ได้ได้เลยนะ นี่ผมเป็นน้องชายนะ
อ๋อครับ
ก็แสดงว่าอยากได้อันไหนก็แบบว่าจิ้มได้เลยใช่ไหม
ได้ลดราคาให้ได้
<laughs> ไหนที่บอกว่าหลักแสนคือต้นไหนหลักแสน
ตัวนี้ครับแผงคอม้า
ไหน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 
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่
แคคตัสราคาหนึ่งแสนบาทเอางี้ถามช่างภาพระหว่างอันนี้หนึ่งแสนบาทกับได้เมียใหม่หนึ่งคนเอาไหน โอ้มันบอกเอาเมียพี่ แล้วแต่คนชอบคนที่เขาชอบเด็กเขาก็ชอบเพราะว่ามันสวยงามมันเลี้ยงยากเข้าใจไหม ถึงแล้วโซนน้ำพุ
ค่ะ น้ำพุค่ะ น้ำพุเขาเอาไว้ตกแต่งบ้านตกแต่งสวนค่ะ เพิ่มฮวงจุ้ยค่ะ ที่จะสังเกตได้มันจะมีลักษณะเป็นน้ำพุน้ำรินน้ำล้นใช่ไหมคะ
จ้ะ
ก็คือแบบว่าเราก็จะร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็มีความหมุนเวียนไปด้วย ก็จะมีหลายสไตล์ค่ะ มีทั้งแบบแบบเป็นกลมๆ หรือว่าจะเป็นแบบ modern แบบนี้
ตอนนี้ก็คือเรามาถึงร้านที่เกี่ยวข้องกับไม่ใช่ต้นไม้แต่ว่ามันก็จำเป็นในการแต่งสวนเพราะว่า
ใช่
เอาไปประดับให้มันสวยงาม
ครบวงจรในที่เดียว
โอ้โหนี่เรียกว่าครบทั้งสี่โซนหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ ยังมีสองโซน
จริงเหรอ มีอีกสองโซนคืออะไรเอ่ย
เป็น walking street กับเอ่อท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
เอาเหรออุ้ยแสดงว่าวันนี้มาไม่ครบ
ยังไม่ครบค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาใหม่ วันนี้สองโซนนี้เต็มอิ่มจุใจกันแล้ว น้องไมค์จ๋าใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวที่นี่ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ยังไงเอ่ย
ค่ะ ติดต่อสอบถามกันได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะตลาดต้นไม้ไก่คู่ดูโอชิค
จ้ะ อืมต้องมีไก่สองตัวนะ
ใช่ค่ะ
ไก่คู่ดูโอชิคครบแล้วแล้วเราสองคนจะไปไหนต่อกันดี
แยกย้ายกลับบ้านค่ะพี่
โอ้ยเหรอแหมเราก็ได้แบบว่านึกนัดไปทานข้าวนัดไปกินกาแฟ เอาไม่ต้องไม่ต้องเหรอ
<laughs> ไม่ต้องค่ะ
เอาเอากลับบ้าน
กลับบ้านค่ะ
ต่างคนต่างกลับเหรอ
ต่างคนต่างกลับดีกว่าค่ะ
อ๋ออยู่ทางไหนเดี๋ยวไปส่ง
เอ่อกลับเองได้ค่ะ โตแล้ว
<laughs> โอ้ยกลับเองได้ด้วยโอ้ยตัดเยอะใหญ่
<laughs>
<laughs> งั้นลาแล้วนะน้องไม้
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>
แหมนึกว่าจะชวนกลับบ้าน <laughs> ไปกินข้าวกินกาแฟ อุ้ยเดี๋ยวเขาตกแตก
เรียกว่าเดินจนขาลากแค่มณฑลคนหล่อก็ยังเดินไม่ทั่วทั้งตลาดรอวันที่ตลาดต้นไม้ไก่คู่จะเปิดบริการแบบเต็มรูปแบบตอนนี้เหลือเพียงแค่อีกสองโซนเท่านั้นที่ใกล้จะเปิดให้บริการแล้วจับตาดูแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ให้ดีนะจ๊ะแต่วันนี้เสียดายจังเลยหมดเวลาอยู่กับน้องไม้แล้วงั้นต้องล่ำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะเจอกันอาทิตย์หน้าวันนี้ล่ำลาไปแล้วจุบุจุบุบ๊ายบาย
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการเกษตรสนามเป้าเพื่อคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะจ๊ะพบกันเวลานี้เช่นเคยทุกๆวันอาทิตย์บ่ายสามโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งทางททบห้า เอช ดี วันกดหมายเลขหนึ่งกับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดในสามโลกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ผมพาทุกคนเปิดว่ามาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเอ้ยจังหวัดกาญจนบุรีเพราะได้ข่าวว่าที่นี่มีเกษตรกรสอนแดงเขาแอบปลูกแตงร้านอุ้ยแล้วก็ได้ข่าวว่าแตงร้านของเขานะครับลูกใหญ่ยาวเขียวแข็งปักไม่ได้การและเราจะต้องไปตามหาว่าแตงร้านที่นี่ใหญ่ยาวเขียวแข็งเก่งหรือเปล่าไปหาเขาดีกว่ากับเกษตรกรสอนแดง โอ้ยแตงร้าน โอ้โห ลูกใหญ่ใหญ่มากเลย แตงร้านอุ้ยอันนี้ก็กำลังโต อุ้ยอันนี้ก็กำลังดี อันนี้อีกไม่นานก็โตโตใหญ่ อุ้ย แตงร้านเต็มไปหมดเลย โอ้โห
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เป่าเลยเป่าทำเลยเลยสงสัยเฉยๆไม่ไม่เด็ดไม่เด็ด
สงสัยอะไร สงสัยอะไร
สสงสัยเฉยๆเอ้าทำไมมันเขียวดี
อ่า
<laughs> มันลูกใหญ่ดี
เออ
<laughs> สงสัยเฉยๆมันเขียวดีไงมันลูกใหญ่ดีไงชอบอยากได้แตงร้านใหญ่ๆ
อ๋อ
<laughs> พี่ใหญ่เปล่า
ก็เนี่ยเนี่ยของผมเนี่ยแหละ
อันนี้ของพี่เหรอ
ใช่ใช่
ของพี่ใหญ่เท่านี้เหรอ
คิดดูเอาละกัน
<laughs> พี่แล้วพี่ปลูกยังไงอะทำไมมันใหญ่ยาวเขียวน้ำหนักดีขนาดนี้พี่
ถ้าอยากรู้เคล็ดลับ ไปช่วยเก็บก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
จริงนะบอกเคล็ดลับผมด้วยนะอย่าคิดตัวกันเด้อ แรงจังเลย บ๊ายบาย อุ๊ยจ๊เอ๋ทำอะไรกันอ่ะ
ตังๆครับ
อุ้ยได้ตั้งแปดพันกว่าบาทเลย
โลละสิบบาทค่ะแปดร้อยโลก็แปดพันกว่าบาท
เหรอ แปดร้อยกว่าโลนี่คือวันหนึ่งขายหมดป่ะ
หมดค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
เจ๊เจ๊ ทำไมถึงติดใจแตงร้านพี่เอ๋จ๊ะ
พี่เอทำได้คุณภาพค่ะแข็งมาก
เหรอ
ใหญ่มาก ยาวมาก สีได้ คัดได้ ไม่ยัดไส้
อ่ะเจ๊ happy ไหม
happy มากค่ะ
เจ๊ happy ผมก็ happy ด้วย
จ้า
พี่เอ๋ happy ไหม แหมพี่เอเมื่อกี้ร่ำรวยร่ำซ้ำละสิท่าบอกได้ยังว่าเคล็ดลับที่พี่เอทำให้แตงของพี่มีคุณภาพดีคืออะไรอ่ะ
อันดับแรกก็คือเรื่องเมล็ดพันธุ์ครับอย่างของผมนี่ก็ใช้ของสอนแดงครับพันธุ์บิ๊กกรีนพัด
ทำไมต้องเลือกบิ๊กกรีนพัทพี่
ครับ มันมีลักษณะที่ว่ารูปทรงหัวท้ายเป็นทรงกระบอกนะฮะหัวท้ายตรงเท่ากันอย่างเงี้ย
อ๋อ สเปคต่อไปคือพี่ต้องเริ่มปลูกปลูกยังไงพี่
จะเว้นระยะห่างถ้าปลูกถี่ไปมันจะเกิดการแย่งอาหารกันใบจะสุมกันนะได้อักอัก
อ๋อ แล้วนานไหมพี่กว่าจะเก็บผลผลิตได้
สี่สิบวัน
อ๋อตั้งแต่เริ่มปลูกถึงสิ
ครับตั้งแต่หยอดเมล็ดไปประมาณสี่สิบวัน
แล้วนอกจากรูปทรงเขาจะสวยงามแบบนี้แล้วอย่างอื่นมีข้อดีอะไรบ้างพี่
ทนโรคถึงมีโรคเข้ามาแทรกแซงมันก็ยังให้ผลผลิตที่คงที่ครับอย่างเงี้ย
อืม ถือว่าทนโรค
ทนโรค
เป็นไงล่ะเห็นไหมแตงร้านที่หัวท้ายตรงทรงกระบอกผิวเขียวสวยสวยขนาดนี้คนปลูกก็รวยคนขายก็รวยหมดเลย <laughs> สามารถหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรภัณฑ์ทั่วประเทศเลยนะจ๊ะโอ้โหวันนี้ต้องขออนุญาตลาพี่เอ๋ไปก่อนโชคดีมีความสุขพี่นะ <laughs> ส่วนลูกนี้ผมขอ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.เปิดเผยถึงสถานการณ์การผลิตปาล์มปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดว่าจะมีปริมาณผลผลิต สิบหกจุดหกสี่ ล้านตัน เพิ่มขึ้นจาก สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ล้านตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละสามโดยไตรมาสที่หนึ่ง ช่วงมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีปริมาณผลผลิต สามจุดสองหก ล้านตัน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละหก คิดเป็นน้ำมันปาล์มดิบเฉลี่ยเดือนละ ศูนย์จุดหนึ่งหก ล้านตัน ในขณะที่ความต้องการใช้เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ ศูนย์จุดสองศูนย์ ล้านตัน ส่งผลให้สต็อกน้ำมันปาล์มดิบปรับตัวลดลง ราคาผลปาล์มน้ำมันที่เกษตรกรขายได้จึงทรงตัวอยู่ในระดับสูง
ปาล์มน้ำมันในปี หกสี่ นะคะ จริงๆแล้วผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นจากปี หกสาม เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองเนี่ย มันก็จะน้อยกว่าปี หกสาม นิดหน่อยนะคะ โดยเฉพาะในไตรมาสสองเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่เมษาถึงมิถุนาก็จะเพิ่มขึ้นจากในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง แต่ว่าปี หกสี่ เนี่ยในไตรมาสสองเนี่ยก็จะน้อยกว่าปี หกสาม เล็กน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือในส่วนของปี หกสี่ ที่เพิ่มขึ้นจากปี หกสาม เนี่ยมันไปเน้นหนักในช่วงครึ่งปีหลัง เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยก็ยังไม่น่ากังวลว่าจะมีผลผลิตออกมาเยอะเกินไป
แม้ว่าผลผลิตในช่วงไตรมาสที่สองจะมีมากขึ้นก็ตาม เกษตรกรควรให้ความสำคัญในเรื่องของการทำปาล์มคุณภาพ ยกระดับเปอร์เซ็นต์น้ำมันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและรายได้ ให้กับเกษตรกรเพื่อเป็นการรักษาเสถียรภาพของราคาปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์ม และขอความร่วมมือเกษตรกรเก็บเกี่ยวทลายปาล์มคุณภาพ ซึ่งสังเกตจากทลายปาล์มที่มีผลปาล์มสุก สีผลปาล์มสุกตรงตามพันธุ์ และมีผลปาล์มร่วงที่สุกตามธรรมชาติ ห้าถึงสิบ เมล็ดต่อทลายและหากเกษตรกรท่านใดที่จ้างตัดปาล์มน้ำมัน ขอให้เกษตรกรควบคุมให้ผู้รับจ้างตัดปาล์มน้ำมันให้ได้คุณภาพดังกล่าว
เกษตรกรที่คิดว่าท่านปลูกในพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยท่านก็จะต้องพัฒนาในเรื่องของพันธุ์แล้วก็ดูแล บางทีเนี่ยเกษตรกรเห็นว่าอากาศแล้ง แล้วก็ ราคาในปีนี้ไม่ดีก็ไม่ดูแลนะคะพอทิ้งร้างไปเนี่ย พอปีหน้าเราหวังว่าจะให้ผลผลิตดีมันไม่สามารถทำได้เพราะอย่างที่เรียนนะคะว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยใช้เวลาในการสะสมอาหารเนี่ยถึงเวลาสองปีเพราะฉะนั้นแล้วท่านจะต้องให้ปุ๋ยให้ยาที่เหมาะสมแล้วก็ดูแลเขาพอสมควรค่ะ
ปัญหาสำคัญที่เกษตรกรส่วนใหญ่พบในการผลิตพืชคือการเข้าทำลายของศัตรูพืชต่างๆที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นปัญหาดังกล่าวส่งผลกระทบต่อพืชผลการเกษตรและส่งผลกระทบไปถึงรายได้ของเกษตรกรผู้ผลิต กรมส่งเสริมการเกษตรโดยกองส่งเสริมการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ยได้พัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานอารักขาพืชเพื่อให้สามารถปฏิบัติงานทำหน้าที่เป็นหมอพืชให้คำแนะนำในเบื้องต้นและวิเคราะห์ปัญหาพื้นฐานของพืชและให้คำแนะนำกับเกษตรกรได้ครอบคลุมในทุกพื้นที่ คลินิกพืชจะตั้งขึ้นเพื่อให้บริการเกษตรกรในการวินิจฉัยอาการผิดปกติของพืชต่างๆเบื้องต้นรวมถึงให้คำแนะนำเกี่ยวกับการแก้ปัญหาอาการผิดปกติพร้อมให้คำแนะนำในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานในเบื้องต้นเพื่อให้เกษตรกรสามารถนำกลับไปแก้ไขได้อย่างถูกต้อง
การจะเป็นหมอพืชได้ก็คือ มีความรู้ความสามารถในการที่จะเข้าใจในเรื่องหลักการของโรค และหลักการอารักขาพืช สามารถวินิจฉัยโรคพืชได้ เมื่อวินิจฉัยได้ถูกต้องแม่นยำก็ให้คำแนะนำที่ถูกต้องแก่เกษตรกรได้ นั่นคือหลักการที่ เป็นเหตุผลและความจำเป็นที่เราต้องมี Plant Clinic หรือว่าคลินิกพืชเกิดขึ้นครับ
คลินิกพืชจะเปิดให้บริการได้แก่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช เก้า แห่ง สำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอ และศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในพื้นที่ซึ่งเกษตรกรสามารถเก็บตัวอย่างพืชที่แสดงอาการผิดปกติมาขอรับบริการการตรวจวินิจฉัยและขอรับคำแนะนำในวิธีการการจัดการอาการผิดปกติได้ที่คลินิกพืชทุกแห่งใกล้บ้าน
ลดได้ลดลดได้เยอะลดได้เยอะถ้าอย่างเงี้ยคือถูกละ เขาจะรู้เลยว่าเออโรคนี้เป็นอย่างนี้โรคนี้ต้องใช้อย่างนี้โรคนี้ใช้อย่างนี้หรือใช้ชีวภาพได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะแก้ได้ นี่ยังยังเดี๋ยวก็คงจะต้องถามว่า วิธีทำอ่ะเชื้อราหรืออะไรก็แล้วแต่ทำยังไงอีกทีหนึ่ง
เราพยายามทำให้คนของเราเก่งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้บริการที่สจช ใช้บริการที่สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดและศูนย์เทคโนโลยีการอารักขาพืชของเราทั้งเก้าแห่งที่ผมบอกนะครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนกลับมารับใช้พี่น้องอีกครั้งหลังจากพังไปเมื่อปี หกสิบ อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นสกลนครเด้อ <laughs> สิบอกให้
สรุปว่าอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น
เรียบร้อยแล้ว
เสียงแคนพินกินใจไม่อยากไกลแล้วเมืองดอกคู
พี่น้องเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจง่ายแท้
ห้วยทรายขมิ้นอ่างเก็บน้ำอายุกว่าหกสิบปีและเคยพังไปเมื่อเจอพายุปีหกสิบบัดนี้กลับมาแจ้งเกิดใหม่แล้วอย่างมั่นคงด้วยฝีมือของสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทาน
แฝกสายสายน้ำเพื่อชีวิต
แต่ต้องคิดถึงเราสักนิด
สำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทาน
จุน้ำเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นสามล้านลูกบาศก์เมตรอัดบทสันเขื่อนจนมั่นคงแข็งแรงพื้นที่ชลประทานท้ายเขื่อนทำการเกษตรอุปโภคบริโภคประมาณ สี่พัน ไร่
ชาวบ้านได้ใช้น้ำเยอะขึ้น
ไม่ต่ำกว่าสองตำบล
ครับสองตำบลครับ
ปรับแต่งภูมิทัศน์ใหม่จนสวยงามและจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ต่อไป
ได้รับน้ำมากขึ้นกำจัดวัชพืชอย่างรากทิ้งเพื่อความสวยงามของอ่างน้ำ
รอบขอบอ่างเป็นที่ออกกำลังกายเดินวิ่งและปั่นจักรยานได้สำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานส่งเครื่องมือเรือขุดขุดตักสิ่งกีดขวางวัชพืชใต้น้ำและขุดลอกดินให้ลึกขึ้น
ผมมั่นใจว่าเครื่องจักรของกรมชลประทานสามารถดำเนินการได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
รับรองว่าอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น
ได้ประโยชน์จริง
ๆนี่จึงเป็นอีกอ่างเก็บน้ำหนึ่งที่ชาวบ้านได้รับประโยชน์เต็มๆครับ
ไม่คิดตัวนะ
ไม่คิดตัว
ได้มาสกล นามนพี่บอกจากใจ ทุกสิ่งยิ่งดูสดใสธรรมะใสธรรมชาติมากมี ผู้คนน่ารักจนพี่ไม่อยากหลีกหนี ยิ่งได้มาพบคนดีจะอยู่ที่นี่กับสาวสกล
<laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเรียนทุกคนว่านี่เป็นอีกหนึ่งโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อกว่าหกสิบปีมาแล้วห้วยทรายขมิ้นเมืองสกลนครนะ <laughs> จะบอกให้
ไปไหมครับ
ไปค่ะ
ตอนเห็นผลแล้วแค่สามเดือนชาวบ้านแห้วซำสูงขอนแก่นปลูกพริกออกขายเด้อ <laughs> สิบอกให้
เราอยู่ที่ไหนคะ
บ้านแห้วซำสูงขอนแก่น
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีเพศบ้านอยู่เดนอีสาน
มาทำอะไรกันคะ
ปลูกพริกขายพริก
นี่คือพริกพันธุ์ซูเปอร์ฮอตจำนวนเกือบครึ่งตันที่ชาวบ้านแห้วอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเก็บออกมาขายภายหลังจากมีนโยบายของรมช.เกษตรประพัฒน์โพธสุทนมาเยี่ยมที่นี่เมื่อต้นปีใหม่แล้วสนับสนุนให้ชาวบ้านปลูกขณะที่พริกตอนนั้นราคาแพง
พริกบ้านแห้ว
เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
วันก่อนที่ปรึกษาของรมช.ประพัฒน์ออกไปเยี่ยมชมการรับซื้อพริกจากชาวบ้าน
ตอนนี้รัฐมนตรีประสานไปกระทรวงพาณิชย์เพื่อให้ปิดด่านไม่ให้นำเข้าเยอะให้ราคาพริกของไทยขยับราคาขึ้นมา
โดยมีผู้นำชุมชนคือคุณพงศกรเสาทนเป็นผู้รับซื้อเอาไปแปรรูปเพราะพริกตอนนี้ราคาล่วงเหลือแค่สี่สิบบาทต่อกิโล
รัฐมนตรีช่วยก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะฮะตอนนี้ท่านก็วิ่งทุกทุกทุกมิติเลยที่จะช่วยเกษตรกรเนี่ยอุ้มราคาพยุงราคา ไม่ให้มันต่ำจนเกินไปให้เกษตรกรเราเนี่ยเดินไปได้ครับ
ทางอำเภอซำสูงก็ให้ความสำคัญ
ในอำเภอซำสูงสนับสนุนเกษตรกรรมการหาตลาดพยายามประสานกับผู้ที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการ
จะไปต่อยอดทำเป็นพริกแห้งเพื่อที่จะพยุงราคา
ปราชญ์ชาวบ้านอย่างลุงสุนันท์ก็พร้อมช่วยเต็มที่
ถ้ามีท่านอยู่
อย่ากลัว
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โป๊ะเชะ
โดนใจ
โป๊ะเชะโป๊ะเชะ
โดนใจโดนใจ
เรื่องดีๆเกิดได้ถ้าทุกฝ่ายอยากเห็นชาวบ้านมีงานทำครับ
อ๋อ
มันเป็น
อย่างนี้เอง
โอ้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 ขอนแก่น นี่คือดินแดนแห่งความเจริญแถมเป็นศูนย์กลางของทางเดินขอให้เพลิดให้เพลินกันหนอหมู่เฮา จงสุขีไม่มีความเศร้า เพราะพวกเราคือชาวขอนแก่นเอ้า
<laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเห็นว่าหากในชุมชนมีคนแกร่งคนกล้าหยิบปัญหาชาวบ้านมาช่วยแก้ไขอะไรๆมันก็จะดีขึ้นบ้านแห้วซำสูงขอนแก่นเด้อ <laughs> สิบอกให้ คำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีจะมีพระอุโบสถ
มาร่วมบุญสร้างโบสถ์อาจารย์ได้สร้างเหรียญเป็นที่ระลึกสำหรับคนที่มาร่วมบุญด้วยกันเหรียญรุ่นร่วมบุญสร้างโบสถ์วัดคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานี
วันท่าแล้วให้สมพร